โอเครู้เรื่อง บัวขาว โพสต์ถึง มวยไทย ท่ามกลางประเด็นดราม่าเพื่อนบ้าน ต้องบอกว่ากลายเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันในโลกออนไลน์ระหว่าง มวยไทย ของประเทศไทยกับ กุนแขม ของกัมพูชาว่าชาติใดเป็นผู้ริเริ่มศิลปะการต่อสู้ชนิดนี้มาแต่โบราณกันแน่ โดยหลังจากที่ประเทศกัมพูชาเจ้าภาพจัดการแข่งขันซีเกม 2023 ออกมาประกาศว่าจะไม่ขอใช้ชื่อ มวยไทย ในการแข่งขันหนนี้แต่จะใช้ชื่อว่า กุนแขม ที่ถือเป็นกีฬาประจำชาติของพวกเขาแทน งานนี้ทำให้เกิดกระแสชาตินิยมในกัมพูชาเป็นอย่างมากและสร้างความไม่พอใจให้กับแฟนๆชาวไทยรวมถึงสหพันธ์มวยไทยสมัครเล่นนานาชาติ IFMA ที่ก็ไม่เห็นด้วยกับการกระทำในครั้งนี้ แถม ดำ .com บัวขาวบัญชาเมฆนักชกมหาชนขวัญใจชาวไทยที่ก็เคยโดนเคลมว่ามีเชื้อสายเขมรและออกมาชี้แจงถึงชาติพันธุ์ของตนเองว่าไม่ใช่แบบที่ลือกันแต่เป็นคนไทยเชื้อสายกุย ล่าสุดนักชกวัย 40 ปีได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงศิลปะแม่ไม้มวยไทยว่า จงภูมิใจในชาติไทยเรามีศาสตร์และศิลป์แห่งมวยไทยตั้งแต่การไหว้ครูรูปแบบแผนการฝึกอย่างมีระบบตลอดจนทักษะแม่ไม้มวยไทยในแขนงต่างๆเป็นภูมิปัญญาของบรรพชนไทยเราคิดค้นขึ้น ที่สำคัญวิชานี้ใช้ในการกู้เอกราชปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มาแต่โบราณอย่าลืมว่าเรามีมวยไทยเป็นกีฬาประจำชาติที่ต่างชาติทั้งโลกนี้ยอมรับ จงช่วยกันรักษาเอาไว้ลองช่วยกันคิดว่าจะอนุรักษ์กันอย่างไรแม้แต่การสนับสนุนดูหรือชมก็ถือว่ายังได้ช่วยกันรักษาไว้ สำหรับบัวขาวบัญชาเมฆถือเป็นนักมวยไทยที่โด่งดังไปทั่วโลกและกลายเป็นที่รู้จักของแฟนมวยชาวต่างชาติเป็นอย่างมากเคยเดินทางไปชกมาแล้วทั้งในหลายประเทศในทวีปยุโรปและทวีปเอเชียคว้าเข็มขัดแชมป์มากมายโดยที่สร้างชื่อให้เป็นที่จดจำคือการคว้าแชมป์ K1 World Max ได้2สมัยในปี 2004 และปี 2006